สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่คือเกม Resident Evil Village นะครับ มาเริ่มเล่นกันเลยนะ นี่เป็นตัว demo นะครับ มา โรสถูกลูกสาวของอีธานลักพาตัวไป เฮ้ยโรสลูกสาวของอีธานลักพาตัวไปนะเขาพบว่าตัวเองอยู่ในหมู่บ้านปลายแห่งหนึ่งนะครับ หลังเดินอย่างไร้จุดหมายอยู่สักพักเขาก็ได้พบกับหญิงชราคนหนึ่ง
In life and in death, we give glory.
มาแล้วครับ
Hello?
สวัสดี
You shouldn't be out here. It's not safe.
คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฮะ มันหนาวหรือ เปล่า
What the hell?
อะไรเนี่ย
Hey,
มาขุด อะไรฮะ
can you hear me?
ได้ยินผมไหม
It's you,
โอ้นี่เหรอพ่อเด็ก
the child's father.
เฮ้อ
Child? Hey, wait.
เด็กเหรอ
Do you mean Rose?
หมายถึง โรส งั้นเหรอ
Is she here?
<laughs> Rose!
โรสอยู่ที่นี่เหรอ โอ้ย โอ้ยโรสเหรอ
Rosie! She is in great danger.
เธอกำลังตกอันตราย
Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness.
ตั้งแต่มิรันดากลับมา หมู่บ้าน ก็
What are you talking about?
อยู่ในความมืดมิด
The monsters?
อะไรนะสัตว์ประหลาดเหรอ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห อยู่ที่ปราสาท
Castle Bell heralds danger.
ระฆังปราสาทประกาศถึงอันตราย
They're coming! <laughs>
No. Wait.
ไม่นะ
Where's Rose?
โรสอยู่ไหน
Who's Mother Miranda?
The bell tolls for us all.
คุณมิรันดาคือใคร
They're coming again!
เอานี่ก็ไม่ตอบคำถามไปเลย
<laughs>
เอา ปิดประตูใส่อีก
Rose is here?
โรสอยู่ที่นี่เหรอ โอ้ยกด R เพื่อย่องได้วะ กด L เพื่อเดินนะครับ อุ้ย เปิดประตูเฉย ตกใจหมด ใครมาวาดอะไรไว้เนี่ย มีห้องอะไรครับ ตู้เย็นว่ะ กรสะเดาะง่ายนะครับ มีระดับของกรด้วยนะครับว่า อันไหนยาก อันไหนง่าย สารเคมีเหลว คืออะไรวะ กดสามเหลี่ยม โอ้ ไอ้นี่นี่เองครับ กินเฮิร์บ นี่นี่เอง โอเค ไอ้และแค่ผู้ยิ่งใหญ่หมาป่าสัตว์ประหลาด ในนิทานเก่าแก่ จงมากิน โอ้ย เพื่อฉีกไป อุ้ย ใครมาเขียนอะไรวะเนี่ย ไปดีกว่า เปิดประตูครับ โอ้โห นี่ผมเล่นใน PS4 Slim นะครับ ภาพยังสวยขนาดเนี้ย โอ้โห สุดยอด วันนี้ทางตันนะครับ ทางตัน นี่อะไรอะ ตรวจสอบต้องใช้ไอเทมแบบอื่น เอ้า เฮ้ย แท็กเตอร์ มีเศษเหล็กด้วยว่ะ เอาเศษเหล็กมาทำอะไรวะเนี่ย กด L3 เพื่อวิ่งนะครับ เฮ้ยนี่มัน แกะ ไอ้แพะ เราสังเวยแพะแห่งการปัดเป่าเหล่านี้เพื่อปกป้องหมู่บ้าน ผู้ใดฝ่าฝืนจะโดนอะไรวะ สัมผัสกับโทสะของคุณมิรันดานะครับ ใครคือมิรันดากันนะ หล่อนจริงๆ เฮ้ยนี่เปิดได้ป่ะ มันเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในเลยอะ เปิดไม่ได้นะครับ ชี้ เฮ้ย นี่มันโอ้โหนึกว่าภาค4นะครับ <laughs> ให้ใส่อะไรแบบนี้ ไป เป็นประตูนะครับ มันยัง ต้องเอาหาของมาใส่ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีของ ไม่มีไฟฉายด้วย มันมืดมากเลย นี่ไง ตาหญิงพรหมจรรย์นะครับ โอเค ตาหญิงพรหมจรรย์ นี่ไง มีทางไหนอีกวะเนี่ย เฮ้ย ทางนี้เราผมยังไม่ได้มาเลย นี่ไงประตูอะไรเนี่ย น่าจะเป็นประตูลับนะครับ โอ้ย เปิดไม่ได้ต้องมีกุญแจนะครับ ดูจากกรที่ให้ใส่ ไป โอ้ดูบรรยากาศครับ ภูเขา What is this ไป ไหลลื่นมากนะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย ถุงแป้งโจมตีอะไรเนี่ย ถุงแป้งเพื่อสร้างพันพังตัวนะครับ โอ้โห เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียง เหมือนจะได้ยินเสียงนะครับ เฮ้ย นี่มัน โอ้ ช็อตกัน
Okay.
เยี่ยมไป อุ้ย จอยสั่น ตกใจ ปิดให้ รู้สึกหนึ่งความหนาว เฮ้ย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  วิ่งไปไหน แน่ มีศัตรู มีศัตรูแอบแฝง นี่แน่ ดินปืนนะครับ เฮ้ย มันกดไอ้นี่ยังไงวะ อ๋อ กดผิด กดผิด อ๋อ กดสามเหลี่ยมนะครับ ยังไม่ชิน ยังไม่ชินกับการเล่นสักเท่าไหร่ แทรกเตอร์ มีแทรกเตอร์ด้วยนะครับ เฮ้ยแบ่งให้ชอ น็อกน็อกเฮ้ยโอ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 ้ยใจเย็นโอ้ โอ้ยเดี๋ยวโหเล่นจอยไม่ถนัด น้อยนะแกโอ้ยโอ้ย โอ้โหโอ้โหโหดร้ายโหดร้าย โหดร้าย กระสุนเราหมดด้วยอะ กด L1 เพื่อป้องกันงี้นี่เองโอ้โหเพิ่มขึ้นมาบอกเดี๋ยว ติดตั้งโอเค เดี๋ยวหาที่โล่งๆหาที่เอาเฮ้ยโอ้โหแปรงฟันซะบ้าง อี แปรงฟันซะบ้าง Fuck off Fuck off ยิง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  reload reload เฮ้ยนี่บล็อกทันแฮ่ โอ้โหโอ้โห เฮ้ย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 หนีก่อน อะไรครับเนี่ย ไอ้พวกบ้านี่ เล่นแรง กระโดดข้าม เฮ้ยประตูนี้เดี๋ยว เฮียไม่มีเลือดเลยเวแล้วเลือดแดง บ้านเข้าได้ไหมอะไรเนี่ยเอ้ยประตูเปิดได้ไหม โอ้เลือดลาด บ้าเอ้ย มีคนเฮ้ยใครโหมีคนอยู่ในบ้านด้วย reload reload แป๊บ คนอยู่ในบ้านนะครับ อยู่ไหนฮะ ยังไงยังไง ลงไปเดี๋ยวนี้ เหี้ยกูไปแล้วกูไปแล้วเอ้ยเอ้ยช่วยด้วย
Close the door.
ปิดประตู
Please.
โอ้โหปิดประตูปิดประตู
Hey,
มีคนอยู่ ครับ
what are you doing here?
มาทำอะไรเนี่ย
Stay back.
เฮ้ยถอยไป
Please, don't hurt us.
อย่าทำร้ายโอ้ไม่ทำร้ายครับไม่
Whoa.
ทำร้าย
It's okay. I'm not gonna hurt you.
ผมไม่ได้ทำร้าย คุณนะ
I'm just glad to see normal people at last. Have you seen any other survivors?
ดีใจ ที่ยังเจอคนปกติอยู่
No. They're all in Louise's house. And she's not answering and the gate is locked.
ประตูล็อกอีกเงียบหน้า
He's an outsider.
ไอ้หมอนี่มันคนนอก คนนอกอะไรฮะ
Oh.
โอ้ยได้ยินเสียง
Shit, we're sitting ducks in here. Can your old man walk?
หมอนั่น
No.
เขาเดินได้ไหม
One of the monsters cut him. He's lost a lot of blood.
สัตว์ประหลาด ทำร้ายเขาเขาเสีย
We have to get into Louise's house.
เลือดมากเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเงียบเงียบ
Quiet! Must be a way inside. Stay here. Be quiet. And don't move until I get those gates open.
มันจะต้องมีทางออก โอเคครับเราต้องไปไหนวะ <laughs> ต้องไปเปิดประตูนะครับมา ฟัน เปิดประตู เราจะไปเปิดไงอะเปิดทางนี้อะโอเคครับกระโดดกระโดด มีดินปืนด้วยครับเฮ้ยดินปืนน่าจะผสมได้นะดูทรงแล้วเนี่ย ใช่ไหม นี่ไงดินปืน โอเค เฮ้ยนี่อะไรอะ อ๋อ ต้องหากรมาใส่อีกแล้ว นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดนี่ก่อน ฮึบเปิดประตู
Come on, it's clear.
มาเลย เรียบร้อยทางสะดวก เร็วเข้า
Took your damn time.
ใช้เวลา นานเอ้าเฮ้ยอะไรเนี่ย
You're welcome.
น้อยมาพูดอย่างนี้ได้ไงฮะ อุตส่าห์ช่วยชีวิตคุณนะ
He's not used to relying on other people. I'm sorry.
อ้าว โอ เค
We'll be safe in here, won't we?
ใช่ปลอดภัย ปลอดภัย
Safer here than out there, that's for sure.
ปลอดภัยกว่าอยู่ข้างนอกนั้นน่ะ
Hey,
เฮ้ย
do you know anything about what's going on around here?
รู้อะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้าง ไหม
It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us, but...
คุณแม่มิรันดาปกป้องเสมอ
Nobody's answered.
ไม่มีใครตอบเลยมาช่วยทีดิ
Father?
เอาเฮ้ย น็อก
We have to get inside.
ก็ต้องเข้าไปข้างในนะโอเคโอเคครับ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูมีใครอยู่ไหม
Hello? Anybody home?
Maybe a familiar voice. Louisa!
ต้องเป็นเสียงที่คุ้นเคย
Open up! It's me, Elena!
เปิดหน่อยนี่ฉันเอเลนา
Stop
หยุด
shouting. You'll draw the monsters.
ตะโกนเดี๋ยวสัตว์ประหลาดจะแห่มาพอดี
Julian, calm down.
Who's this?
A friend!
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
Stay back.
ถอยไป
Father! For God's sake, Julian, let us in!
No, no, they'll smell the blood. You'll endanger us all.
My father will die out here!
เขาจะตาย แล้ว
That's not my problem.
What's going on?
นั่นไม่ใช่ปัญหา
These people want to let a dying man into our home.
โอ้พวก นี้กำลังจะตายอย่า
Come now, these people are our friends.
เอาเถอะหน้าพวกนี้คนดีเข้ามา
Go on, go inside. Come now, this way.
เฮ้ มึงอย่ามาจ้องกู
You're not from this village.
ไม่ใช่คนในหมู่บ้านนี่อ๋อชื่ออีธาน
No. I'm Ethan.
Yulian, go make yourself useful and check the grounds.
ยูเลียนมาทำตัวให้เป็นประโยชน์ไปเช็ครอบๆ ซะ
I said go!
บอกให้ไปไงไอเด็กโง่ ชี้
Well, if Elena trusts you,
เอเลน่าเชื่อ ใจคุณ ฉันก็เชื่อใจด้วยเข้ามาสิอีธาน
then so do I. Come inside, Ethan.
<laughs> มาเดี๋ยวนี้ โถเว้ย
Wait here.
เราตรงนี้เดี๋ยวจะเช็คคนอื่นให้
I'll check on the others.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อะไรเนี่ยลุยซ่าพวกมันพังเข้ามาอีกแล้วเอา ปศุสัตว์นะครับไปมากขึ้นอีกถ้าเป็นอย่างนั้นโลกเราคงไม่รอดผ่านหน้าหนาวไปได้ เอสเนสก็ยังหายไปอยู่อีกด้วย เราหาที่ไหนก็ไม่พบคุณแม่มิรันดาทอดทิ้ง เราหรือยังไงกัน นี่อะไรครับ อ๋อเป็นรูปบ้านเอ้ยรูปถ่ายนี่ว่าเปลี่ยนหน้า เฮ้ยเปลี่ยนหน้าดิเฮ้ยเออโหยกว่ากดไป เปลี่ยนหน้า
This way.
ทางนี้ เอาเฮ้ยเขามาเรียกแล้วเรายัง <laughs> มาเล่นหนังสืออยู่ ดูให้หมดครับ โอ้โห เป็นรายละเอียดหมู่บ้านนะครับ โอเค มาแล้ว
Come inside, the others are waiting.
เข้ามาทุกคนรออยู่ ซับไก่
Fuck is this? Outsiders, you're gonna get us all killed.
นี่มันอะไรเนี่ยมันคนนอกนี่หว่า
Quiet, Anton. He helped Leonardo and Elena.
เงียบนะ ก็ช่วยเอเลน่าไว้
Fine by ourselves.
Please, Ethan,
อยู่กันเองก็ดีแล้ว
take a seat.
นั่งก่อน อีธาน
Is this all that's left?
เหลือกันแค่นี้เหรอจากทั้ง
From your entire village?
หมู่บ้านเนี่ยนะ
All that's left.
เหลือกันแค่นี้งั้นเห รอ
All that's left?
เหลือกันแค่นี้
There is no one left!
ไม่มีใครเหลือแล้วเว้ย
A worthless
น้ำอะไรโห
invalid,
เอาด่ากันอีก
a stupid, wailing bitch! And you! You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing and expect to be all safe? There is no safe!
ไม่มีความปลอดภัยเลย
Every sorry bastard out there has been ripped in half.
อะไรเนี่ย
But tomorrow?
มึงยังจะกินอีก ดื่มหนักไป แล้ว
Tomorrow we'll all be dead. Just like her damn husband.
เอา
Put a sock in it, Roxana!
That's enough!
พอได้แล้ว
This house has protected my family for generations. And drunk or not, you are all welcome
จะเมาหรือเมาต้องต้อนรับ
and safe in here.
ทุกคน
Whatever.
เชื่อ
Can someone please tell me what the hell is going on here?
บอกกูดิว่าใครมันเกิดอะไรขึ้น
We don't know.
เนี่ย
One day we were a quiet, devout village, and the next,
ก็อยู่ดีก็หมู่บ้านที่เงียบสงบ
the monsters came
ก็มีสัตว์ประหลาดโผล่มา
and attacked us. And they kept coming.
Wait, Louisa.
แล้วพวกมันก็มากันไม่หยุด
Where is your husband? Did they...
No. No, he is out there.
ไม่เขาอยู่ข้างนอกที่ไหนสักแห่งเลยนะ
Somewhere. He went to get help. Yes,
เขาต้องไปหาคนมาช่วยแน่นอน
that's it. He went to fetch help.
เขาต้องไปตามคนมา ช่วย
Let us pray.
แล้วมาภาวนา
For him. For all of us. Good idea. Come.
มาภาวนา
Gather.
ภาวนาโอ้ยได้แตะมือเอเลนาเยี่ยมไปเลยโอ้ไม่
Great ones, hear our voice.
ไม่นะนี่ทำอะไร กันเนี่ย
Together as one in reverence, we call on thee within the endless dark to deliver us into fate's hands.
เฮ้ย เราต้องมองเอเลนาครับเพื่อ
As the midnight moon rises on black wings, so we make our sacrifice
สมาธิ ไอ้นั่นไปโดนอะไร มาวะ
and wait the light
หัวเหอะแตกหมด
In life
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
and in death,
มันกระตุกทำไมเนี่ย
we give you glory, Mother Miranda.
เอาไอ้เนี่ยเป็นไรอะ
Now, the tea should be ready.
ตอนนี้ชาน่าจะพร้อมแล้วเอเล นา
Come help me, Elena, please.
เอเลนาไปชงชา
That prayer, I've heard it before. There was an old woman near the graveyard.
โอ้เอเลนา
You mean the hag?
Some bitch is crazy as a bag of rats.
There is wisdom in her devotion, though.
อะไรลุง
And I hope it protected her as it shall protect us.
เฮ้ย ลุงมาถือสปาร์ต้ามาได้ไงเนี่ย เอา
What are you doing?
ทำอะไรลุง
Leonardo, what's wrong? Are you okay?
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ไม่นะ เอาเฮ้ย ไอ้ลุง
Elena, no, stay back!
ไม่นะ
No, let me go!
ปล่อยปล่อยปล่อยเอา โอ้เวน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 เฮ้ยป้า
They'll kill us both!
ไม่
We have to go!
น้อยน้อยลุงทำอย่างนี้ได้ไหม ลุงทำอย่างนี้ก็ต้องโอ้โหลูกซองหมดอีกปะโถเว้ย อ้ออ้อ น้อยแน่ลุง ปล่อยเดี๋ยวนี้ อุ้ย
Let him go!
ปล่อยนะเหงือ โธ่
Elena?
เอเลน่า
I said no!
เอเลน่าระวังโอ้โห
Oh my God. I'm so sorry, Father.
Hey, that wasn't your father anymore.
นั่นมันเขากลายเป็นสัตว์ ประหลาดไปแล้ว
You did the right thing.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังจะลุกอีก โถ่
Elena,
ย
Elena, no! There's nothing you can do!
เอเลน่าไปเร็ว
This entire place is collapsing!
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวบ้านถล่มโอ้โห ล็อกก่อนเอา โอเคครับ
You couldn't save him.
ไม่เป็นไรนะ
He was already gone.
Leave me alone.
เอ้ยมายุ่งกับโอ้โห
No, we're getting out of here.
ไอ้นี่ใจเย็น
Together.
ผมอุตส่าห์ช่วยคุณนะเนี่ย เอเลน่า
I gotta get out of here.
ต้องออกไปจากที่นี่ หนีออกจากบ้านนะครับ มีของอะไรเก็บไหม ผมต้องการกระสุนเยอะๆ นี่ห้องครัวนะครับ เฮ้ยใช่มันห้องเก็บของนี่มาเฮ้ยกระสุนปืนลูกซองไหน ไหนวะโอเค reloading reloading reload reloading เฮ้ยนี่ไงกุญแจรถเยี่ยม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  มา เปิดครับ โอเค เปิด ไม่มีอะไรปิดซะ เปิดไม่มีอะไรปิด ไปไปไปเร็ว
Damn, the fire's moving fast.
รอนานไหมรอนานไหมโอ้ยเฮ้ยควันเข้าควันเข้าเร็ว จะหายใจกันไม่ออก เวลาใช้กุญแจรถ แมนแมน
What are you thinking?
คุณจะทำอะไรเนี่ย
Step back. We can bust out with this.
ถอยไปผมจะ ถล่มไปถล่มบ้านหลังนี้ เข้าเกียร์ ไป โอ้ย เอเลน่าไม่ต้องกลัวเอเลน่าทุกอย่างต้องปลอดภัย เออ โอ้โห เป็นไรไหมเป็นไรไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Are you all right?
I'm fine. Let me back up again.
The fire. There isn't any time.
ไฟโอ้โห โวยละ ไฟลาม
Nowhere to go but up.
ต้องขึ้นไปข้างบน
Grab on. Hurry.
จับมือ ขึ้นมาเยี่ยม ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
Let's move.
ไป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 
Don't worry, and try not to breathe in the smoke.
ไม่ต้องห่วง
I know.
อย่าสูดควันเข้าไป
Thank you, Ethan.
ใจดีจริงๆ ไปเร็วดิไปเร็ว
You're kind.
เอาให้เรานำนะครับโอ เคครับ
I hope your family is safe.
หวัง ว่าครอบครัวจะปลอดภัยนะ
I do too.
เยี่ยมเยี่ยม
Once we get out of here, maybe you'll get to meet them.
เยี่ยม นี่ครับไปทางนี้ เอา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 
Come on, it'll hold.
มานี่เร็ว จับมือผมไว้ นี่ยังรอ
There, that's our way out.
Thank God.
ทางนั้นเยี่ยม
But what then? The village is still full of monsters. We can't fight them, there's too many.
ข้างนอกเต็มไปด้วยสัตว์ ประหลาดโอ้ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวผมอยู่กับ
Hey,
คุณแล้วเนี่ยผมอยู่กับคุณแล้ว
don't talk like that. I'll find a safe house to put you in until I can find my daughter. My hunch is she's in that old castle.
No. That place is full of nothing but blood and death.
ที่นั่นไม่มีอะไรนอกจากเลือดและความ ตาย
And I don't want to be alone while you're...
ไม่อยากอยู่คนเดียวที่นี่
Father?
ฮะเฮ้ยโอ้ย
Elena, no!
เอเล น่า
That's not him. Not anymore.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังมี สติอยู่นะครับ
He said my name! Father!
Wait, it's not safe!
มันไม่ปลอดภัยนะ
Stay there!
อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเอเลน่าโอ้โห
Come on, give me your hand!
ส่งมือมา
Ethan, go!
ไปซะ
Save your daughter!
เอา
Elena, don't give up!
โอ้โห
Reach for me!
ส่งมือมาเร็ว ไม่
Damn it!
ชี้ เกือบหล่อแล้วไอ้ทาน
Why is everyone dying on me?
ทำไมทุก คน ต้องมาตายต่อหน้าวะเนี่ย
This is just too much.
บ้าเอ้ยมันเกินไป
I just don't get it.
แม่ง ไฟไหม้บ้านนะครับ
This place is going mad.
ที่นี่บ้าไปแล้ว
Why the fuck is this happening again?
เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น
Shit!
โถ่ย กระโดดมาได้เฉยเลย โอ้กระโดดสูงอะเนี่ย อีธานมันไม่ใช่คนธรรมดานะครับแม่งตัดแขน <laughs> แขนแม่ง เชื่อมต่อกันท่านี้ไม่ใช่คนแล้วโอเคครับ เปิด เยี่ยม ได้มาแล้วอีกส่วนหนึ่ง โอเคนี้เราก็เปิดประตูนะครับ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
Who's there?
ใครอะ
Mother Miranda!
เฮ้ย
Hey!
เฮ้ย เฮ้ยทำไรอะ เฮ้ยไปไหนไปไหนโหย ใครวะ
Who was...
นั่นมันอะไรอะ
What was that?
ใครทำพันนี้ เดี๋ยวลูกซองต้องเอาลูกซอง เอาลูกซองเอามาควักเท่ๆนะครับ โอ้โห เอ้า โอ้โหไฟไหม้เลยดูดิ ไฟไหม้บ้าน What's up What's up
Death.
ทำอะไรครับ
Yes.
อีหยังนะ
Death has visited them all.
นี่แน่ โอ้โห ป้าเล่นอะไรเนี่ย หืม โอ้โถเอ้ยไปละไปละ อ้าวไม่ใช่ทางนี้เหรอ ป้าทางไหนอะ อ๋อทางนี้นะครับ เปิดประตู บรรยากาศนี่แบบ โอเคครับใส่ อ๋อต้องเลื่อนเองด้วยนะ โอเคครับเลื่อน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 อันนี้ ทางนี้นะครับโอเค เยี่ยม เปิดประตู ทางโคตรหลอน
Nothing but blood and death. Huh?
โอ้โห ปราสาท เรียบร้อยจบ demo นะครับ มาตรฐานเวลาเล่น 23 นาที 23 วินะครับ โอเค มี trailer ให้ดูนะ ทุกคนน่าจะดูไปแล้วนะครับ แล้วก็ กดข้ามได้ไหม
The midnight moon rises on black wings.
เอา
We await the
โอเคดูครับ ดูครับ ดู trailer
In life and in death, glory to Mother Miranda.
มีตาอัมเบล่าด้วย <laughs> อัมเบล่าแม่งไปอยู่ทุกที่เลย เฮ้ย นี่มันใครวะเนี่ย
Rose, where are you?
โรสอยู่ไหน ใครมีรอดถ้ามีคนรอดชีวิต มาหาด้วย พฤษภาคมนี้นะครับ เดือนหน้า เดี๋ยวมันมี demo อีกตัวหนึ่งนะครับ
Who is? What the hell was that?
โอ้โห นึกว่าภาคสี่อุ้ย โอ้ต้องหนีอย่างงี้ด้วย
Tell me what is going on around here?
หล่อน เลย
It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us.
You escaped my little brother's idiot games, did you?
อุ้ย เดินมาเป็นแก๊งเลยนะครับ อุ้ยอ้อ
Let's see how special you are.
โอ้ดูดเลือด
Is this all that's left from your entire village?
All that's left? There is no one left.
ภาคนี้ทำดีครับภาคนี้ทำดี ดูแบบมีคุณภาพจัดเลยอะ ภาพสวยมาก โอ้โหอะไรวะเนี่ย
There is no safe.
อุ้ยมี sniper ด้วย
Sorry bastard out there's been
อุ้ย
in half. Tomorrow we'll all be dead.
No, let me go!
อุ้ยมีปลายักษ์ด้วย
What the hell?
โอ้แต่ละอย่างโอ้ยคิด
Ethan Winters.
Mr. Winters. Ethan Winters.
Ethan. Poor Ethan.
Ethan Winters. Welcome.
โอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห นอนเฉย
I'm surprised you made it this far.
ๆเฮ้ย
It'd be a shame if something happened to you now.
ไอ้นี่มัน
You killed Mia. Now do me and finish
แกฆ่ามีอาไอ้คิดน้อยไอ้คิด สั่งซื้อล่วงหน้านะครับโอเคครับค่อยซื้อ เดี๋ยวผมไป เก็บตังค์ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เล่น โอ้เยี่ยมเยี่ยมเกมสนุกมากนะครับ โอเค นี่ไง วันที่และเวลาที่เล่นได้ เวลาฮ่องกง หมู่บ้าน ปราสาท หมู่บ้านและปราสาท อะไรวะเนี่ย Village โอเคครับ ก็จบ demo ไปแล้วนะครับ โอเค ถ้าเกมจริงออกมาก็อาจจะมาเล่นให้ดูกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ